สบายดี อยู่กับช่องน้องแพรสาวลาว ตอนนี้น้องแพรกะสิเดินทางไปร้านพี่อิดโปงลาง สะแตกแดกตับเนาะ เดี๋ยวเฮาไปร้านพี่อิดกันเลย ตอนนี้เฮากะกำลังสิเดินทางไป เฮาสิไปอาหารซอยจุ๊ เดี๋ยวไปเบิ่งอาหารนำกันว่ามีอีหยังแน่ ตอนนี้เฮากะมาฮอดร้านพี่อิดแล้วพี่น้อง เฮาเดินทางมาเป็น 100 กิโลเนาะ เขาเจ้าเปิดตอน 12 โมงตรง ก็คือเที่ยง ตอนนี้เฮากะฮอดแล้ว เดี๋ยวเฮาสิลงไปร้านเพิ่นเนาะว่าสิมีอาหารกับข้าวอีหยังแน่ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันเลยปะ นี่เฮามาฮอดร้านพี่อิดโปงลางแล้วเนาะ ร้านสะแตกแดกตับ เข้ามา เขาเปิดเที่ยง เฮากะมาฮอดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเฮาเข้าไปข้างใน อันนี้ก็เป็นรอบๆ ร้านเพิ่น เฮากะมาฮอดแล้ว นี่ ร้านพี่อิดสะแตกแดกตับ ไป เดี๋ยวเฮาเข้าสั่งอาหารเลยว่ามีเมนูอีหยังแน่ ตอนนี้เฮาก็ได้สั่งอาหารแล้วพี่น้อง นี่ มีลาบเทา แล้วกะตำถั่ว ตำถั่ว แล้วกะซอยจุ๊ แล้วกะแหนมซี่โครงเนาะ เดี๋ยวเฮามาลองอาหารร้านพี่อิดเบิ่ง นี่ เฮามานั่งอยู่ริมน้ำ นี่ อาหารเฮากะสั่ง เดี๋ยวเฮามาลองเบิ่งเนาะ เพราะว่าน้องแพรอยากกินซอยจุ๊กับลองลาบเทา โดนแล้วบ่ได้กิน อันนี้เมนูแรกเขามาเสิร์ฟเนาะ แหนมซี่โครง เดี๋ยวอีกสามสี่เมนูเฮาสั่งไปมื้อนี้ อันนี้ซี่โครง ซี่โครงทอด แซ่บ อันนี้จะเป็นตำถั่วเนาะ อันนี้ก็เป็นทอดซี่โครงเฮา อันนี้จะเป็นลาบเทาพี่น้อง โดนแล้วน้องแพรบ่ได้กิน มาลองร้านพี่อิดเบิ่ง นี่ ດຽວມາຊິມ ມາຊິມກ່ອນ. ເອົາມາກິນເຂົ້າໜຽວຮ້ອນ ນີ້ຕຳຖົ່ວ. ຫົວໄຂ່ ຜັກຫອມ. ດົນແລ້ວພີ່ນ້ອງບໍ່ໄດ້ກິນ. ລອງລາບເທົາ. ແຊບ. ອັນນີ້ເປັນຊີ້ໂຄງເນາະ ແລ້ວຕຳໝາກຖົ່ວ. ແຊບ. ດຽວຊິລອງອັນນີ້ ມີກະທຽມ. ສະບາຍນາງ. ເຂົ້າກັນມະລະກັບເນື້ອຂົມ. ມີຜັກກາດໃຫ້ພ້ອມ. ນ້ຳຈິ້ມແບບຂຸ້ນໆເລີຍໄໝ?
ມາລອງເນື້ອ. ອັນນີ້ລາບເທົາ. ດົນແລ້ວບໍ່ໄດ້ກິນເນາະ. ອັນນີ້ 30 ກີບ ພັນຕັບເນາະ ເຮົາເຮັດນີ້ ເຮົາເບິ່ງຄລິບອ້າຍເພິ່ນຫຼາຍ ເຮົາກໍຢາກມາເຮັດຕາມ. ເນື້ອສົດໆ ແມ່ນເນື້ອກໍສົດ ຜັກສົດ ແຊບໝົດທຸກຢ່າງພີ່ນ້ອງ ອາຫານອີສານ. ແຊບ. ໂດດຕາມ. ເຮົາກໍໄດ້ໄປຊີມອາຫານຮ້ານພີ່ອີດມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແຊບທຸກຢ່າງເນາະ. ເຮົາສັ່ງໄປລາບເທົາ ແລ້ວກະຊີ້ໂຄງໝູທອດ ແລ້ວກະຊອຍຈຸ ຕຳໝາກຖົ່ວ ໝົດເຂົ້າໜຽວຕັ້ງສອງຖົງ. ແຊບແຮງອາຫານຮ້ານພີ່ອີດ ຄົນຫຼາຍໆ ແບບຈົນວ່າເຕັມທຸກໂຕະ ຄົນຫຼາຍ. ດຽວເຮົາກັບກ່ອນ ບັດນີ້ເຮົາມາຊີມຊອຍຈຸຂອງພີ່ອີດແລ້ວເນາະ. ດຽວຕໍ່ໄປນ້ອງແພຊິໄປຖ່າຍໃສໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ຮັບຊົມ ດຽວຕິດຕາມກັບຊ່ອງນ້ອງແພໄດ້ເລີຍ.